สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้เป็นเสาร์วันพฤหัสบดีที่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันนี้ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยเท่านะครับ เบิ่งบริบริบทนะครับเบิ่งบรรยากาศของสนามนะครับตอนนี้มันเช้าอยู่ขณะนี้โมงกว่า โมงสิบห้านาทีนะครับ สนามนี้งัวเขาซานะครับเขาสวยจังหน่อย นะครับ เดี๋ยวจังน้อยก็จะนำเรียนราคางัวให้พี่น้องได้รับทราบว่าเป็นยังไงนะครับ สนามบ้านดอกไม้เฮานะครับ พี่น้องบรรยากาศครับ ในบ้านครับสวัสดีครับมาเปิดงัวเจ้าบ้านนี่
เปิดเปิด
เปิดตัวไหนบ้าน เดี๋ยวก่อน
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ด
ครับ สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดนะพี่น้องแม่ลูกครับแม่ลูก
ครับแม่ลูก
ลูกไผ่กันนี่บ้าน
ลูกลูกนี่คือลูกเสื่องเสื่อง
บามันธรรมดาเนี่ยบ่เติ้งโตเนี่ยบ่ ครับ ลูกลูกกับลูกเทิก
ลูกเทิก
ครับผม สูงร้อยที่ที่บวกบ่นี่นี่บ้าน
ได้ครับได้ได้
นั่น
แปด สี่สิบบวกนี่ นี่ได้
พี่น้องเบิ่งครับพอฟังอยู่ราคา สี่หมื่นเจ็ดครับต่อรองได้ต่อรองได้ยังไงบ้าน
ได้ครับได้ได้
ได้เล็กได้เล็กน้อยเห็นบ่
ครับได้บ่หลาย
คือพอยายยายบ้านพูดต่อหรือว่ากัน <laughs> ตัวตัวนั้นกับแม่ติยายบ้านแม่นบ่ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกวะเนี่ย
แม่ลูก ห้องสี่หมื่นครับ
ห้องสี่หมื่นหัว
สี่หมื่น
เป็นตะฟังอยู่เด้อโลกแม่ลูกสี่หมื่น
ผสมแล้วมีใบมีใบ
ผสม ผสมอันตัวไหน
ผสมใบมันบางอย่างนะผมเอาจับมามาซื้อคำนี่ใบ
อืม เปิดไปสี่หมื่นครับแม่ลูก
ลูกโต ลูกล้อดี
ลูกกับลูกผู้ คันแยกได้ยังบ้าน
แยกกับแม่กะที สองพันห้า
สองพันสองหมื่นโอ้ยสองหมื่นสองพันห้า ลูกเด้
ลูกกะที หมื่นเก้า
อืมครับครับเอาพี่น้อง แม่ประมาณสูงร้อยร้อยยี่สิบบวกครับบ่ฮอดร้อยสามดอก พี่น้องเบิ่งครับผู้นี่แม่ลูกนี่สี่หมื่นครับเปิดคันแยกคันแยก แม่สองหมื่นสองพันห้าร้อย ลูกสองหมื่นอะไรก่อนสองหมื่น
ลูกลูกหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าลูกหมื่นเก้าครับ เสียขาดบ่ พี่น้องเบิ่งครับนี่คือชุดนี้แหละครับนี่สี่หมื่นเจ็ด ตอนนี้เสียงรุดอยู่ครับนี่บ้านกำลังเป็นน้ำเสียกอยู่ เนี่ยชมชายจับให้ไปกันไปในบ้านนั่นน่ะ เออ
อ่า นี่
เสียบเสียบมันขาดตีในบ้าน
หลุดครับมันหลุดออกมัน
มันหลุดโอ้ ต่อรองในทุกโตนะในบ้านเนาะ
ครับครับได้ทุกตัวครับ
เอาฝากฝากเบอร์โทรในบ้าน
เบอร์โทร ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เอาไม่ ผมเอาเบอร์ไม่ให้ครับ
เอาเอาครับ ถ้าพี่น้องสนใจ
ครับ เอาเบอร์ไม่ให้เบอร์ไม่ให้
ครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า
ครับติดต่อได้ครับ
นี่บ้านอยู่บ้านไหนนี่บ้าน
ผมอยู่บ้านสงแค้นครับ
บ้านสงแค้น
อูกาสิง
กู้กระโถ
ครับ
ครับผมเอามันมาในบ้านเด้อขออนุญาตย่างก่อนครับ
ครับครับ ครับครับ
พกไผ่นอครับสวัสดีครับ ไหลไปไหนลานนี่ สามหมื่นหก เมียสาววะครับนี่ สาม สามหมื่นหกครับ สามหมื่นหกแม่สาว สูงประมาณร้อย สาม เมียสาวครับสามหมื่นเปิดไปสามหมื่นหก เปิดไปสามหมื่นหก ตัวนั้นแมนบ่อน ดาวเปิดเท่าไรครับแมนนี่ ฮะ ห้าหมื่นสาม ผสมไป สมสมตัวไหน ผสมเลยสองเดือนครับ ห้าหมื่นหก โอ้สูง ร้อยสี่ครับ สูงร้อยสี่ ต่อรองไหนทุกตัวนะครับ ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
เอาศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้าจากไสครับ
จากอาสามารถเท่านี้ละ
เอาเอามันมาได้เด้อขออนุญาตยางตอนครับ ตอนยังพูดไปท่านไหนเนาะงวยเขานี่ พ่อลุงสวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดที่เจ็ด
เปิดสี่หมื่นเจ็ด ผสมไว้พ่อลุง
โอ้ยมันก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้
ซื้อมา <laughs> วะ
ซื้อมา สามหมื่นเจ็ด
ว่าเชิงมาอยู่แหละแต่ว่ามันบ่มั่นใจเนาะ
สามหมื่นเจ็ดพันบาท สูงร้อย ฮอดร้อยสี่เกือบร้อยสี่แล้วครับ สามหมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
โอ้ยสี่หมื่นเจ็ด โอ้ใหญ่อาลาดอยู่ครับแต่ว่าโทษจะประมาณประมาณ เอามาจากตัวพอลุง
มานี่
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้สามสี่
สามหมื่นสี่ เมียสาวบ่
แม่น
สามหมื่นสี่พันบาท
ตัวนี้ลูกหนึ่งแล้ว
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันบาทครับ สีแดง สูงเกือบร้อยสาม แม่สาวครับ ต่อรองได้ทั้งสองตัวเนาะท่านพะลุง
แม่น
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์จากไสพะลุง
บ่อพันขัน
บ่อพันขันสุวรรณภูมินะครับเอามันมาเด้อพะลุงเด้อ ขออนุญาตย่างก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เถิกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
สามสิบสามครับ
สามหมื่นสาม สามหมื่นสามเถิก สามหมื่นสามพันบาทยังคุณไปอยู่น้ำง่วยเด้อเรียนคลิปเด้อ ตัวน้อยเดี๋ยวครับเปิดเท่าไหร่
ตัวน้อยเปิดสิบสองหาร้อยครับ
สิบสอง
สามหมื่นสามครับ
นี่สิบสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย แม่สาวหน่อย
ตัวผู้เนี่ยครับ
ตัวผู้เดียวนี่ว้ายมันเป็นแม่สาวหน่อยไปเบิ่งเลี้ยวเบิ่งหน้ามันน่ะ
ตัวผู้ครับ
ต่อรองได้อยู่แล้วครับ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
เจ็ดหกเจ็ดสาม
เจ็ดหกเจ็ดสามจากไสครับ
จากเกษตรวิสัยครับ
เอาเอามันหมาเด้ออาเด้อเอาเอา ขออนุญาตย่างก่อนครับ
ครับ
นั่นจะโคตรเปิดว่าเฮาบาทเปิดเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสาม
ช่วงได้เดือนหนึ่ง
ซื้อทับไผ
ครับบอกอีหยังโอ้ยบ่ได้เอาไป
บ่จำซื้อมันอีกได้บ่ สูงร้อยเท่าไหร่นี่ฮอดร้อยสี่ไปนี่
ถึงร้อยห้าสิบ
สูสีเนาะ ห้าสิบโลเตียนี่
คนก็เจ็ดสิบเนาะนี่นี่ห้าสิบมันก็พี่นี่
อืม อืมอืมอืม บวชบ่นี่
บวช
เปิดไปซี่เท่าไหร่ครับว่าหัน
สี่สิบสาม
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
ต่อรองได้จังน้อย
ครับมาน้อยได้พอพอพันบ่ เอาเอาใหญ่ครับ เงาอาดลาดผสมผสมหลอดเหรอครับ
ครับผสมหลอดครับนี่ใบ
มีใบอยู่แต่ว่าได้เอาใบลงมาตัวนี้แม่ของไงคุณบ่
แม่นครับ
เปิดเท่าไหร่นี่
ที่เล่เปิดสามสิบสอง
เปิดสามหมื่นสอง
ขายลูกมันหมู่บ้านนี่
โอ้ สามหมื่นสองพันบาทยี่เล่สูงเท่าร้อยสามสิบบวกวะ
สูงร้อยว่างสามสิบนี่ละ
อืม
ได้เยอะดอก
อันนี้สามหมื่นสองครับเนี่ย
ว่าได้ลูกแรก
อืม ต่อรองได้ทั้งสองตัวครับ
ครับต่อรอง
ฝากเบอร์โทรยังคุณ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสอง
ครับ
ยายคุณ
บ้านทำไง
จาก บ้านพัมใหญ่เมืองสวงเขาครับมันมาในยายคุณเด้อ
ครับครับครับ
ขออนุญาตยางนะครับ งัวห้างแน่ครับ ว้ยว้ยเสีย นั่นแม่เต้ยหน่อยแม่รุ่นถึงเจ้าอ่ะ สวัสดีครับอา เปิดเท่าไดครับนี่
นี่ว่า
ฮะ
เปิดสามสิบเปิดสามสิบสองครับ
เปิดสามหมื่นสองแม่สาวบ่
แม่สาวครับผมแม่
สามหมื่นสองสูงร้อยเศร้ากว่า สามหมื่นสองครับ แม่สาว แม่ใหญ่เด้อครับเปิดเท่าไหร่
นี่เปิดอยู่เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดผสมไป
ยังยังครับ
เป็นเป็นสาวที่ได้ลูกไปนี่
ได้ลูกหนึ่งครับผม
โอ้ เปิดเจ็ดหมื่นเจ็ดครับสูงประมาณร้อยห้าสิบ ใหญ่ยาว ต่อรองได้น้องครับทั้งสองตัวเนาะโอ้ต่อรองได้นะครับ
ครับครับต่อรองได้ครับผมทั้งสองตัวครับ
เอาฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สามสี่หกแปด
สามสี่หกแปดจากไสครับ
ราศีสไลด์ครับผม
ราศีสไลด์โอ้มาละมาละติถ้าธรรมดามาทางปุ่นบ่แม่นในมูลหนึ่งมา
ครับครับ เฮ้อครับผม
เอาหยังนั่นล่ะ
อืม
ซื้อบอกซื้อกันไป
ครับผม
เออ <coughs> ห้อยนั่นครับผม
ห้อยห้อยนั่นเนาะเอาเอาพี่น้องสนใจโทรตามเบอร์โทรนั่นแหละครับ
ครับ
ต่อรองได้ทั้งสองตัว
ครับครับ
อันนี้ของไผเนาะของพ่อใหญ่อันจบไส้ตัวนี้
แม่นแม่น
ไปใส่นอบาดนี่เราห้องเท่าไหร่นอว่าหั่นน่ะ โอ้ย ท่านเสียสวัสดีครับ
ครับครับ
เปิดไลฟ์มาได้แล้วเนี่ย
สิบสามครับ
ฮะ
สิบสามครับ
แสนสามหมื่น สูงร้อยเท่าไหร่นี่
ปฏิร้อยสี่สิบ
ฮอดร้อยห้าวะเดี๋ยวนี้วันที่ห้า
ผมก็ไม่ได้วัดมากคือกัน
วันที่ฮอดรอดร้อยห้าอยู่ดอกกัน ท่านเสีย ลูกลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พ่อได้เลย
อาร์ตินอต
ฟอนตินอต
เอ่อฟันตินอต
เออ ลูกได้เจ็ด
โอ้แต่ครบเดือนพอดีครับ
ลูกได้เดือนหนึ่งพอดีอ่ะ
ครับครบเดือนมือนี้ครับ
โอ้โอ้โอ้ครับผม
โอ้ไม่หวังบอก
ครับ นี่ครับมีใบมีหลอดพร้อม เปิดไปหนึ่งแสนสามหมื่นบาท ต่อรองหน่อยนะครับเสีย
ต่อรองเนี่ย
เออต่อรองหน่อยครับ ในสูงเบื้องลูก
ไปนะคุณลูกหลาไปเจ้าสะท้อนแสงลูกไป
ลูกลูกกับลูกแม่ ลูกกับลูกแม่
ลูกแม่ย่างดี
แดงองตรง
นั่นละ
ได้ขายไปตัวนั้นแม่ลูกอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้
ตลาดเลย
ได้เท่าไหร่วะได้
เปิดไว้แสนสองแล้วได้กัน
สองแสนเท่าไหร่
ลุบสองพัน
โอ้
เพิ่นไปเปิดชิบหาเพิ่นก็ได้ขาย
ครับ
มาตรฐานเลยนะครับเป็นลูกตัวตัวสาม
ครับ ลูกลูกตัวที่สามบ่
ตัวที่สามบอกแล้วครับ
โอ้ โอ้ไง ฝากเบอร์โทรนะครับเสีย
ไม่ ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองเจ็ดเก้าสองครับ
สองเจ็ดเก้าสอง
พอในตำบลดูสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ห้อยใน ตำบลดูอัศมาศครับพี่น้องสนใจโทรตามมาเลยนะครับรับส่ง
ครับ ร้อยโลส่งฟรี
ครับขอบคุณครับร้อยโลส่งฟรีครับ โทษได้ครับหาหาห้อยในนะครับ
อุ้ยนี่ไม่นี่ไม่นี่ไม่พอครับ
<laughs> พ่อก็ลูก
เขาลือขึ้นกันนะ
<laughs> ไปเด้อเสียเด้อผมขออนุญาตย่างก่อน
ครับ
เพื่อเท่าไรอ่ะนี่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท เมียสาวบ่
ครับเนี่ยไปผสมมาแล้วครับ
สมไผ่
ไปผสมที่สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งมีใบมีหลอดบ่
นี่อยู่ครับ
อืม สูงประมาณร้อยสามสิบครับ ผสมได้จะเดือนเลยอ่ะ สามเดือนผ่านรอบบ่ตัวนี้ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งครับ เปิดไปสี่หมื่นเจ็ดมันบอกอ่ะอืม เอ้า เมียสาวครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สามเดือนแล้ว มีใบมีหลอดเนาะอ่ะ รับประกันหมดบ่ ตำหนิมีบ่
ตำนี้กับบ่มีมี ใต้สบีแน่ที่
อ๋อครับครับ
ตำหนิมัน
ครับมีตันมีตัน
ขาโตขาถูกรับประกันเบิด
ครับครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสี่ศูนย์แปด
หนึ่งสี่ศูนย์แปดจากไสครับ
จากไอ้สุวรรณ
สุวรรณภูมิเขานี่เนาะเอามันมาเด้ออาเด้อขออนุญาตย่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไงเอาว่านยังจักโตมันนี่ เปิดเปิดแม่สาวหน่อยก็ตอนนี้
สามสิบหก
สามสิบเก้า ลูกกันบ้านให้ลูกไผ่เห็นไง
ลูกตัวนี้ไผ่ว่าตัวนั้นมันลูกหลอดนี่
อืม เปิดสามหมื่นสามครับสูงประมาณ
จะเอามาแล้วไปเซ็ง
อืม
อันนี้ก็ลูกตัวพี่มัน
ครับ สูงเกือบร้อยสามสิบครับ สูสี เปิดไปสามหมื่นสาม แม่ลูกเด่นนี่จุจัน แม่ลูกห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ลูกสี่ใบ สูงร้อยสามสิบบวกของแม่มัน เนี่ยคุณห้าหมื่นเจ็ดต่อมาเลยเจ้า <laughs> เออห้าหมื่นเจ็ดครับตัวนี้นั่นตัวแดงน่ะสามหมื่นสาม ต่อรองหน่อยนะยายบุจัน ต่อรองหน่อยทุกตัวเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้
เอาฝากเบอร์โทรยาย
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หก
หก
สองห้าแปด
สองห้าแปด พ่อใหญ่บุญจันทร์บ้านคูเมือง เมืองสวงครับ ติดต่อได้ครับสนใจต่อรองได้ทุกตัวครับ ขออนุญาตได้ไง สวัสดีเอาเต่าสวัสดีครับมาเปิดบ้านนี่ เปิดเท่าไหร่นี่
อันนี้เปิดสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ด
ครับผม
แม่สาวเขาแม่เฒ่า
มันแม่ได้ลูกหนึ่งเหรอครับ
แม่ได้ลูกหนึ่ง
แต่ว่าตัวนี้มันขามันอยากมีตำหนิหน่อยหนึ่งแม่มันเหยียบมาตัวน้อยแต่มันก็ยางดีๆอยู่
สูง ใส่ ให้มันยางมาให้เบิ่งเบิ่งกันนะ สามหมื่นเจ็ดครับ
ครับสามหมื่นเจ็ดครับ
มีตำนี้อยู่ขาจังหน่อยเบิ่งให้มันยางให้เบิ่งก่อน ยางกันนั่นเอาเตา
แต่ว่ายางดีมันจะว่าไม่ลูกไม่เต้ามัน
อืม
กินยากินยุ่งดี
ขามีตำนี้จังหน่อยครับ
มันงัวขาถูก
บ่บ่เป็นขาถกกันบ่นี่
แมนครับพวกแมนงัวขาถูก
อ๋อ มีตำหนิแต่ขาครับสูง
แต่ ขามันอยากกันนี่
ร้อยสี่
แม่มันเหยียบมาแตะหน่อย
ครับ เปิดไปสามหมื่นเจ็ดบ่เนี่ยเตาเอาเตา
อ่าสามหมื่นเจ็ด
มีมีตำหนิอยู่ขาใช่นี่แหละครับ ขันจะไปเลี้ยงเอาลูกนี่
มันเป็นงัวคู่งัวหยัง
ครับ ใช้ตัวได้เอาเตา
นี่ครับ
เมียนี่เท่าไหร่นี่
แม่นั่นว่าสี่สิบห้า
สี่หมื่นหาผสมไป
ผสมไปหัวงัวหัวเดียวมาเมื่อคืนนี่มันบ่ทันได้หู
โอ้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 
แต่ว่าเขาเจ้าว่าเสื่องมากผมก็ซื้อตามโตว่าเฮ้ย
สูงร้อยสามสิบบวกครับ
ท้องไม่ยังเสื่องหรอกครับพี่
ตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ
เปิดเท่าได้บักเทิกหน่อย
ตัวนี้เศร้าสองห้องไว้ซื้อดอก
เก้าสองบักเทิกหน่อย ต่อรองในทุกตัวเนาะเอาเต้า
ต่อรองในสุโตครับ
เอาฝากเบอร์โทรเอา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้าเอาเต้าหัวน้องขาม
แมน
อัศมัดเอามันมาเด้อสวัสดีครับ ลูกเติ้งสวัสดี เปิดไถตัวเดียวมาแน่มื้อเนี่ย
พ่อแม่น้องผมมีตัวนี้นี่ผมน้องผมมีตัวใหม่
ตุ๊ด <laughs> ฟุดดอก อันนี้เขาไฟครับนี่
ของให้บุญ
โอ้ อันอันลูกเติ้งเอามาจากตัวสองตัวบ่
ตัวน้อยหมดแล้วครับ
เปิดตัวละเท่าไรเนี่ยอยู่หั่นน่ะมามาเบิ่ง อืม แม่สาวบ่ลูกเติ้งนี่ เปิดเท่าไรแม่นี่
สองสาม
สองหมื่นสาม สูงร้อยเศร้ากว่าครับ เปิดไปสองหมื่นสาม ตัวนี้เปิดเท่าไรอัน ลูกเติ้ง สองหมื่นสี่พันกับหัวโล้น สูงร้อยเศร้ากว่าคือกันครับ สองสามกับสองสี่ ต่อรองได้นะลูกเติ้ง เอาพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรลูกเติ้ง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์ลุงลุงเติ้งสุวรรณภูมิ มันหมานะพ่อลุงเด้อเดี๋ยวผมอนุญาตย่างก่อนเธอเลิกเขาไฟนอนนี่ เสียเปิดเท่าไรครับนี่
เปิดเท่าไหร่ละค่ะ
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า ผสมไปครับ
ยังครับ
เป็นแม่สาวบ่นี่
แยกลูกครับ
ฮะ
แยกลูก
แยกลูกสี่หมื่นเก้าพันบาทสูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ โอ้เธอเลอะเลยครับนี่ หัวโล้นธรรมชาติ แยกงัวแยกลูกครับ สี่หมื่นเจ็ด หัวโล้นธรรมชาติเอามาจากตัวครับมึง ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เก้าครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าจากไสครับ
อุดมทรัพย์ฟาร์มชุมพลบุรีครับ
อุดมทรัพย์ฟาร์มชุมพลบุรีโลนธรรมชาติขอบคุณเด้ออาเด้อมันหมานครับมันหมาน แล้วที่เขาไฟแน่นอนครับนี่ เอามาจากตัวอามึง เปิดเท่าไรแม่นี่
เปิดหาหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสาม ลูกไฟนี่
อันนี้คือเขาว่าหมูจับคอ
โอ้ สูงร้อยสามสิบบวก ห้าหมื่นสามแม่สาว
หน้าตาดี เชื่อง
ครับ
ครับใส่วายใส่เด็ดมัด
ห้าหมื่นสามครับ มีตำหนิป่ะครับนี่
บ่มีตำหนิ
โอ้รับประกันหมดเนาะ โอ้ครับผม ต่อรองได้ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่อ่าน
ตัวนี้เปิดสามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันห้า แม่สาวคือกันเนาะ
ครับแม่สาวหน่อยเชื่อง
แม่สาวเนาะ สามหมื่นหก
ทุกแนว
ครับผม คุ้ยของไผ่เนี่ยคุ้ย
กล้วยของข้างคุณครับ
โอ้ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองหก
ห้าสองหก
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งจากไสครับ
จากอาสมาครับ
อาจสามารถนะครับเอามันหมาได้เด้อขออนุญาตครับ
ครับ
คุ้ยไผ่นอครับนี่ เปิดเท่าไดครับลูก
เบอร์สี่สามครับ
เปิดไปสี่หมื่นสาม แม่สาววะนี่
ครับผมแม่สาวครับ
เปิดไปสี่หมื่นสามสูงร้อยเกือบร้อยสามร้อยเศร้ากว่า
สีกับร้อยสามสิบ
ครับชุดสี บ่ขามขามยากอยู่ เปิดไปสี่หมื่นสามมกละ สี่หมื่นสาม เบื้องหน้าเบื้องตากันนะ ตา แก้มจ้ำอยู่ เออตาว่าเต็ม <laughs> ปากคาบแก้วอยู่ <laughs> นะ ถุงเท่ามีอยู่ <laughs> เออต่อรองไหนนะลูก
ครับต่อรองหน่อยครับ
ฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เก้าสามเจ็ดสี่
เก้าสามเจ็ดสี่จากสายลูก
จากสุวรรณเฮานี่แหละครับ
สุวรรณเอามันมันนะลูกเด้อขอบคุณครับขอบคุณ สวัสดีครับเปิดเท่าไดครับพ่อลูกนี่
เปิดไว้หกสิบสามแม่ลูก
แม่ลูกนี่ป่ะ แม่ผสมอีกไป
แม่มันผ่านแล้วครึ่งโต
แม่พานเดียว
ต้องเรียนกินเลยนะ
โอ้พานรอบอ่ะเนาะ เปิดเปิดได้หกหมื่นสามป่ะ หกหมื่นสาม สูงร้อยสามสิบบวก นี่ครับลูกลูกไผ่ครับพอมันน่ะ
เชี่ยวตัวครับ
โอ้ส่งเตือว่าบ้านนี่เนาะ
ครับเชี่ยวตัวนี่ต้องกับเชี่ยวตัว
ต่อรองหน่อยเนาะพ่อลุง
เอาล่องแน่ๆเนาะ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสาม
เก้าหก
เก้าหก
แปดแปดศูนย์ห้า
แปดแปดศูนย์ห้าพ่อลุงจากไสครับ
จากทุ่งหลวงครับ
ทุ่งหลวงสุวรรณภูมินี่เนาะ
ครับ
มันหมานนะครับเด้อขอบคุณครับ แม่ลูกไผ่นอนนี่
นี่เลยเจ้าของ เจ้าของอยู่ ไปไหนแล้วอ่ะ
แม่ลูก มันนี่ง่วงเจ้าก็เบาบางกันหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากตอนเป็นน้องซ้ำนี่ครับ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยเฮาครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี